สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็มาติดตั้งที่ชลบุรีนะครับ วัดหนองลีนะครับ ก็เป็น Fortuner นะครับ สีขาวนะครับ ปี สองพันสิบสาม ประมาณนี้นะครับลูกค้า แล้วเรามาดูงานติดตั้งกล้องหน้าหลังกันเลย การเดินสายแบบเนียนๆเก็บให้เรียบร้อยเป็นแบบไหนนะครับ มุมมองกล้องหลังเรามาดูกัน กล้องหลังคืออยู่ข้างในนะครับ ลูกค้าคืออยู่ข้างในเลย ไม่ต้องเก็บออกข้างนอกนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้มีกล้องหลังในตัวอยู่แล้ว ก็เก็บไว้ข้างใน นะครับ การเดินสายนะครับ มาดูจุดสำคัญเลยจุดนี้ นะครับ ที่จะร้อยสายผ่านท่อตรงนี้เห็นไหมครับ จะแน่นเหมือนเดิมเห็นไหมครับ ไม่มีคราบไม่มีคราบกาว แล้วตัวกล้องอยู่ตรงไหน ตัวกล้องจะอยู่ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้เลย ตรงนี้ไม่ต้องเจาะเห็นไหมครับ คือทับเข้าไปได้เลยไม่ต้องเจาะ แล้วต่อมาจุดสำคัญจุดหนึ่งนะครับ จุดนี้ที่เราจะแกะร้อยสายเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ เหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ น้ำไม่เข้าแน่นอน แล้วก็มุมมองของ กล้องหลัง กล้องหน้าดีครับ ส่องไป ด้านหน้าแบบนี้เห็นไหมครับ จะอยู่หลังกระจกพอดี แล้วก็ตามขอบแบบนี้เห็นไหมครับ ไม่มีรอยนิ้วมือแน่นอน เก็บให้เรียบร้อยเลย นะครับ ให้ลูกค้าดูนะครับ งานติดตั้งของเรานะครับ ต่อมาให้ดูมุมมองจากแถวสองส่องไปด้านหน้า แบบนี้คือนั่งอยู่แถวสองเห็นไหมครับ ไม่เกะกะเลย ตามขอบต่างๆนะครับ แล้วตัวกล้องอยู่ตรงไหนนะครับ ลูกค้าให้ดูนะครับ สำหรับลูกค้าที่ใช้รถรุ่นนี้ก็ลองดูนะครับ ว่าชอบงานติดตั้งแบบนี้ไหมเนี่ยครับ ตัวกล้องจะยึดติดแบบ สาม เอ็ม ไม่ทิ้งคราบกาว แดดร้อนโดนความร้อนไม่หล่นไม่ร่วงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วต่อมาการแกะตรงนี้เห็นไหมเราต้องแกะเสา เอ ออก เห็นไหมครับลูกค้า มุมนี้ยังเหมือนเดิมทุกอย่าง ไม่เกะกะเลย ไม่มีรอยงัดนะครับ แล้วก็ที่เสียบบุหรี่ใช้งานได้เหมือนเดิม เพราะเราไม่ต้องตัดต่อ ไม่ต้องแกะคอนโซลหน้าคือจ้ำตรงจากฟิวส์แท็บเลยนะครับสำหรับ Fortuner นะครับ ก็งานติดตั้งก็จะประมาณนี้ นอกเหนือจากนี้ลูกค้าสงสัยตรงไหนนะครับ สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ เราก็ให้คำแนะนำนะครับ สาขาชลบุรีนะครับ ก็มีติดตั้งแน่นอนถึงที่เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายบวกเพิ่มแน่นอน สนใจติดตั้งกับรุ่นไหน สอบถามเข้ามานะครับ สวัสดีครับ